สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ชรเจ็ดสีพาพี่น้องมาเบิ่ง ป่าผักกูดการเก็บผักกูดอีกเด้อแม่เด้อครั้งที่สองนี่ มีพี่น้องนี่งองแงงนี่ งองเก็บเอาตรงงองมันนี่ นี่ นี่ นี่พี่น้อง มีพี่น้อง นี่งอง มีอยู่มีแน่อยู่ หางโบราณเขาถมเขาถมทีเนาะ ไม่ค่อยรักขึ้นสุกรห่องมัน เก็บพี่น้อง ปลามันมัน หัวยังอยู่มันสองสามไหลนะเขาถมเบิดตะกี้มันก็หลายตัวอยู่แล้ว เราก็โทรศัพท์ <laughs> นี่ เก็บง่องมันนี่ว่าสันดอกเก็บต้องง่องมันนี่มันจังแสบนี่ ห่องมัน มีในพี่น้อง นี่ใบมันก็เป็นจังสีแล้วนี่ ใบมัน ใบอ่อนมัน ใบแก่มันก็มี เห็ดออกก็ยังเก็บผักกูดอยู่ตัวนี่ คนก็ได้เนาะป้า อืม แต่ก็สิหาเห็ดเบิด เห็ดกำลังออกพี่น้องเห็ดพอเห็ดอันนี้ คนทั้งหลาย ปลามัน โคตรเก็บดูพี่น้องมันบ่ค่อยมี หยอดนี่มันก็คงมาหลาย นี่เก็บเอาง่องมันนี่ละนี่ ตรงง่องมันนี่ นี่ นี่ง่องมันนี่เก็บเอาสิ นี่ หยอดบ่ใหญ่สุดนี่หยอดน้อยๆนี่ อืม ปลามัน ปลาใหญ่พี่น้อง ปลาปะ พวกของจกสาใส่ยังมาลายปานใดดอก เยี่ยนหาหกลายอยู่แล้วตะกี้เนาะ เยี่ยนสิยังประมาณสามสี่ลายเนาะก็จกสาใส่ประมาณสองลาย มันก็เลยดับพี่น้องยอดมัน อ๋ออันนี้ละนี่ ปลาก็มาเก็บเพื่อกัน ตาก็บ่เห็นหู <laughs> มันง่องตาก็บ่ค่อยดี
บ่เห็นหุงเฮียน เออจังว่าคอยคอย
อืม ค่อยๆหา ได้อยู่ดอกพอได้กินอยู่ดอก
อืม
ยอดบ่ใหญ่นะว่างเนาะบ่ครึ่งเทิง มองคนจกที่มันยอดใหญ่เขาว่า
ต้องเครื่องกับไปเบิ่ง
บ่แล้วมองเราจกสาน่ะให้เราจกสาใส่เบิด ตะกี้มันก็หลายอยู่ประมาณห้าหกไร่เนื้อที่ว่างนี่ เยียบว่ายังประมาณสี่ไร่นะเฮ้ย นี่ยังยอดหน่อยเห็นบ่นี่ งองอยู่งองหน่อย ยอดบ่อ้วนอื้อ ว่าซะมองคนจกสาใส่ก็มันอ้วน ยอดอ้วน หมดก่อน มาเก็บสุก่อนยอดงามๆ ชุดนี้บ่ค่อยงามพี่น้อง มันอันยอดใหญ่ๆเขาก็จกสาใส่
เสียงหัวจะตก
ฮะ
หัวโจคนนี้หัวจะตก
โอ้โหคือกัน ไปถามมัน โอ้ยหักไปป่ามันพลอย
ปล่อยแห้ง
เดี๋ยวก็บ่เก็บซ้ำๆสมเขาว่ามันหลายคือกัน
กับโมกันนี่ล่ะ
บ่ฮู้กัน
อันนั้นแท่งบ้านนู่บ้าน
บ่ จักลาอัน
อิหยังเขา
แม่อีลุงหนิงมันไปหามันเพิ่นว่าเพิ่นได้เฮ็ดปวกอยู่ ป่าป้ามพ่อใหญ่
โอ้
อันไปหาเฮ็ดกูปักกูเพิ่นน่ะเฮ็ดได้พระได้เฮ็ดเพิ่นน่ะ
นี่ก็คนคนนี้เขาหลับของเขาเขาเนาะ
แม่นอยู่ดอกเพิ่นมันสิพ้อเนาะในเหงามันเนาะ
เจ้ายังเห่า
เฮ็ดไผเฮ็ดมันคือว่านั่นล่ะ พระกูดมันเป็นจังซั่วคันเขาบ่เก็บก่อน <laughs> เฮ็ดกับเขาเก็บก่อนก็บ่ได้คือเก่า ไปหาหยังก็บ่ได้ คันเขาเก็บก่อนแล้วบ่ได้เลย ไล่สดให้พี่น้องเบิ่งนี่ป่าผักกูดใหญ่อยู่ เก็บผักกูดผักหนามอีกพี่น้อง หยอดป่าผักกูดแล้ว เนื้อที่ประมาณ ห้าหกไร่นะแต่ว่าเจ้าของเจ้าที่เพิ่นมาสนสิปลูก ป้ามก็ไปจักนี่ ไปเออเตยอยู่นั่น ป่าผักกูดยังบ่หลายพี่น้องนี่ยังเท่านี้ นี่เก็บตรง ตรงห่องมันพี่น้องนี่ ห่องมันคือ ยังบ่หลายพี่น้อง นี่ใบ อ่อนสมัยกินได้คือกันนี่ นี่ นี่พี่น้อง มีแน่อยู่บ่หลาย ตรงงอกมัน งอกมัน งอกงอกดอกพี่น้องถ้ามันอ่อน ถ้ามันแก่มันก็สิบานออกซำนึง ตาม ก็หลายอยู่พี่น้อง งอกนึง ยอดบ่ใหญ่มื้อนี้ คนเก็บดู นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ยอดซำนึงบ่ ก็บ่แก่แห้งหรอกพี่น้องซ้ำ ถือว่าใส่ได้อยู่พี่น้อง โอเค นี่ คำนี้ก็ถือว่าโอเคพี่น้อง บ่แก่แห้ง ตรงงอกมัน มันจังแสบมันอ่อน พูดนี่ ส่วนแม่มันสิ จะแก่หลายแล้วนี่ นี่ไม่แก่มันแก่แน่อยู่นี่ แก่สนิทกินได้คือกันนี่ กินได้อยู่ซ้ำก็ได้ มันแก่พี่น้องมันแก่หลายแล้ว อ่อนก็บ่หลายนี่ ซ้ำพี่น้อง ส้มปลาผักกูดได้ไหมเด้อ ยายเพ็ชรเจ็ดสีพาพี่น้องส้มปลาผักกูด ผักหนามผักหนามมันลงไปหอดอยู่ ปลาผักกูดเลยละ งอกมันตรงงอกมัน หักอันนี้ เอาอันนี้ ตรงงอกมันพี่น้อง บ่หลายคือมื้อน่ะพี่น้อง คนเก็บดูไปจ้ะ ซ้ำมันกินได้พี่น้องนี่ซ้ำนี่ นี่ก็อ่อนอยู่นี่ก็อ่อน บางงอกก็อ่อน ออกจากงอกมันขึ้นบ้านเติบซ้ำ เก็บบางหันเลยพี่น้อง นี่ งอกมันนี่ เก็บนี่ เก็บตรงนี้อ่อนๆนี่ นี่งอกพี่น้องนี่ นี่ งอกนี่ เด็ดงอกเลยพี่น้อง กูดงอกซื้อมัน กินแล้วเป็นเหมือกเป็นยาแต่พี่น้อง เป็นยา มันจะปลามันบ่ได้นี่ มันจะใบแก่มัน บ่อ่อนก็กินบ่ได้พี่น้อง มันต้องอ่อนๆพี่น้อง ออกจากงอกมันจะเป็นซ้ำนี่นี่ มันจะบ้านของซ้ำนี่เก็บไว้เลยนี่ ยังเป็นงอกอยู่นี่ เก็บเลยนี่ นี่ ตัวพี่น้องเป็นงอกพี่น้องนี่ นี่ นี่เก็บเอาเลย เอาไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยใส่กระตาก่อน เป๋าก่อน เฮีย เก็บหยาก นี่พี่น้องตรงหงองเห็นบ่ นี่ นี่นี่ เด็ดเอาสิ นี่พี่น้อง นี่ตรงหงอง นี่ ก็ได้จังสิ ตรงหงองมันสิอ่อนพี่น้อง แต่ใบบ้านแนวก็สิแก่ นี่ซ้ำสิแก่แน่นี่แก่แน่ละซ้ำ นี่ซ้ำนี่แก่ กินได้อยู่ ซ้ำแก่นี่บ้านแน่แล้วนี่ บ้านใหญ่เติบแล้ว ซ้ำนี่แก่ให้พี่น้อง นี่ซ้ำต้นนี่ซ้ำงาซ้ำกาบนี่ นี่ แก่นี่กินได้อยู่ บ่ถึงกับ อ่อนแห้งนะพี่น้อง ก็กินได้คือเก่า หากบ่มากคือมันงองงองงองที่มันสิมากมากนี่นี่นี่ จังซี่นี่ นี่จังซี่นี่ จังซี่ มากพี่น้องงองง เก็บตรงงองได้มันหนักมาก มันอ่อนถือว่ามันอ่อนนะ มันจะได้หลายเหมือนจ้ะ นี่ต้นงอง หลายกว่าสุดก่อนนะพี่น้องเอ้ย จุดนี้ก็ได้คนเก็บดู ตัวหน่อยของทีเขาถมทีบริกินที่ เขาก็ลงมาไถแน่กัน มา เยอะเลยนี่ ตรงนี้ อยู่ตรงสี่ พี่น้อง นี่ ตรงสี่ มองง่ายพี่น้อง มองนี่ เยอะเลยนี่ มองนั่ง เก็บจังสี่พี่น้องเก็บจังสี่ ต้มกินแสบอยู่ดอก พอกน้ำก็แสบคนละแบบ นี่พี่น้อง นี่ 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 อีกสองหยอด เยอะเลย เก็บก็เก็บง่ายๆอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่ามัน เขาเก็บดูมันเลยบ่ค่อยมี หน่อยนึง มันเป็นจังซี่นี่เก็บเลย มันจังซี่ นี่ เก็บตรงนี้ หาไปอีกกันพี่น้องพาพี่น้องหาไปอีกกัน ที่ต้นนี้พันธุ์มันจะเป็นบานมาเลยนี่สีแดง นี่ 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 มองงองมันพี่กันนี่ สองพันพี่น้อง พันธุ์ที่บ้านออกมาเลยนี่ นี่ มองงองของมันขาวเป็นข้าวโพดแดงเขาเออ นี่พี่น้องหองไง หองไงนี่ พาพี่น้องมาสุ่มปลาอีกก้อนมาเนี่ย เก็บผักกูด ผักน้ำผักไหลสารพิษพี่น้อง ผักก็มียาสีด อยู่ในป่าในคำค่ำน้ำมีน้ำดอกพี่น้อง เอิ้นห้วยเอิ้นห้อง บ้านยาคือเอิ้นห้องกูดเลย ห้องนึง บ้านยาคือเอิ้นห้อง บ้านลงบ้านเขาเอิ้นห้วยพี่น้อง นี่ กระเป๋าใหญ่ใส่เนาะเนาะ วางกระเป๋าผักกูดใส่เนาะ หากระเป๋ากับพี่น้อง เก็บอ่ะ ดูมึงว่าสิได้จะกำมัน โอ้หากระเป๋าอยู่ในป่า บ้างกระเป๋าทิมใส่เนาะมันเนาะโอ้ยเปิดกระเป๋า นี่ ทั้งๆมีบ่ เขาไถถึงเบิดแล้วบ่ ห่วยบ่ได้เก็บดอกบ่นาเนาะเขาไถเบิดละ เก็บก็บ่หลายพี่น้องนี่ เขาไถแน่ล่ะเนี่ย ป่าผักกูดเขาถือไถแล้วเขาสิปลูกป่าม เป็นค่ำๆเป็น เขาเอิ้นว่าอิหยังนะเขาเอิ้นว่าห้วยบ่ ห้วย ทั้งบ้านยายเขาเอิ้นว่าห้อง มันคำเป็นหอมน้ำนะพี่น้องมันอยู่น้ำน้ำมัน อยู่น้ำมันซุ่มๆนี่ซ้ำนี่ก็บ้าน บ้านทำกินได้พี่น้องนี่ นี่เก็บไว้เลยนี่ กินได้นี่หาแต่จุมาหาแต่กูดนี่ ห้องก็ได้นี่ เก็บไว้เลย กินได้อยู่ซ้ำบ่หวานแห้ง บ่เฒ่าแห้งนี่ ซ้ำกินได้พี่น้อง ก็มันกินได้เบิดนั่นละ มันหาแต่ อ่อนแห้งดอกนี่มันก็แสบอยู่นี่ ลมนี่ก็ไตเบิดพี่น้อง กินไปซักผักบ่ได้ฉีดยา ผักไร้สารพิษ ผักอยู่ในป่า บ่มี ฉีดยาบ่ได้ปลูกบ่ได้ฉีด รดน้ำบ่ได้ก็จะได้มัน มาเก็บเอาไปต้มได้เลย ยอดหนึ่ง ยอดหนึ่งพี่น้อง ป่าว่าเบิ่งทั้งเทิงกับบ่มีเพิ่นดูดถิ่มเบิดแล้ว มันแต่ทางใต้นี่แหละพี่น้อง พอได้เก็บ อีกอย่างหนึ่ง อย่างหนึ่ง อย่างหนึ่ง ยังบ่หลาย ปลามันก็ได้ไถขึ้นนำ เพิ่นสิปลูก ปาล์มเพิ่น เจ้าของที่เพิ่น วางนี่มีในพี่น้อง นี่ห้องมัน นี่ เก็บเอา อ่อนๆอยู่พี่น้องนี่ อยู่ในป่า ดีอยู่ในบอนหก หยอดมันก็ได้ ดีดีขนาดพี่น้อง กุดกูดงอกก็ได้ หองนึง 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 คนนั้นกินได้นี่ บกบกแก่แห้งนี่ กินได้เลยซ้ำ ซ้ำพี่น้องบ้านนี่พี่น้องกินได้ด้วยกัน แซ่บพี่น้องแซ่บผักกูด พี่น้องมาขอปลาพังน้ำอีกปลาหนึ่งนี่ บริเวณใกล้เคียงกันนี่ล่ะปลาใหญ่กว่าไงไพศาลนี่พี่น้อง อาจจะใหญ่กว่าผักปลาผักกูดพี่น้อง ตีก็ใหญ่สำคัญแหละแต่ว่าเพิ่นพักกันทางออกแล้ว เอา รถมาตูดประเทศปลูกปาล์มน้ำมันปลาผักกูด นี่พี่น้องยอดมัน นี่ข้างน้ำ นี่พี่น้อง เดี๋ยวตรงนี้มัน เดี๋ยวตรงนี้มัน อ่อนนี่พี่น้อง อ่อนๆยอดมัน นี่พี่น้อง เก็บง่ายๆเขาทางวางมันเลยโป่ง เก็บง่ายนี่พี่น้อง เขาก็หาอยู่แต่ว่า ช่วงนี้เวทออก เขาบ่ค่อยหาปานใดเขามีแน่อยู่ นี่พี่น้อง หยอดมัน นี่พี่น้อง กกมันเป็นน้ำพี่น้อง สังเกตเด้อเด้อ ผักน้ำ อยากกันเด็ดตรงนี้ล่ะ พี่น้อง มีอยู่หยอดใหญ่แห้งดอก มันเป็นอัน นี่อยู่นี่ อยู่ใน คำคำน้ำหนา คือบอกพี่น้องฟังไปแล้วล่ะ กวงไงไพศาลอยู่ป่าผักน้ำนี่ ยังรักกับป่าผักกูดป่าผักกูดอยู่ พอเจ้าที่เพิ่นเพิ่นมาเบิก ป่าผักกูดเพิ่นเบิกแน่แล้วพี่น้อง ปีหน้ามิดได้เก็บบุญ เขาเบิกปลูกป้าน้ำมันพี่น้อง มันเป็นคำ นี่ยอดหนึ่ง เด็ดเอา ตรงนี้ นี่พี่น้องยอดมัน นี่ยอดมันลายอยู่พี่น้อง นี่ พี่น้อง พี่น้อง แต่ระวังในเลยพี่น้องน้ำมันปาก พักน้ำสมสื่อมันนั่นแหละ เดี๋ยวพักน้ำอยู่ในน้ำต้นมีน้ำ ปากมือเนี่ยได้พี่น้องระวังเลยเก็บก็ได้ เอาเจ็บแห้งดอก น้ำบ่ค่อยยาว ปลาเขามันติปลาพักน้ำนี่ ต้นมันนี่ นี่ขวยกิน ใบมัน ใบใหญ่ใบเกมันเป็นสิ่ง ต้นลำต้นมันน้ำ พี่น้อง มีแน่อยู่พี่น้องมีแน่อยู่ เราไม่ใหญ่แห้ง ดาบนำ นี่ โทรศัพท์ก็ได้ ได้ก็ถ่ายไปนำเก็บไปนำ ถ่ายวิดีโอไปนำ พี่น้อง หยอดนึง เก็บจังสี่ หยอดนึง เก็บจังสี่ มาหาผู้เดียวขอคนมานี่ ขอแต่ไม่ป่าเก็บผักกูดอยู่พุ่นเอาเมื่อแล้ว กลับบ้านแล้วเอาแต่ผักกูดทั้งน้ำเราเอา อยากเอาทั้งสองอย่าง ทั้งผักกูดผักหนามพี่น้อง หยอดนี่มันใหญ่พี่น้องเนี่ย ดูโคอยู่นี่นี่เห็นบ่เนี่ย อ่อนเนี่ยนี่ โค ยายเก็บอะไร หยอดนึง อ่อนคือกัน ปุ๊บนี่ เด็ดเอา ก็จะระวังเลยพี่น้องมันโลม อย่าตกน้ำอย่าโทรศัพท์เปียก หน่อยหนึ่ง พี่น้อง มันอ่อนนี่พี่น้องนี่ นี่พี่น้อง มันอ่อนอยู่นี่ คือมันอ่อนจะกินแสบพี่น้อง แกงบ่ค่อยแสบ แข็ง อยากกินต้นอ่อนนะเย็บยายเนี่ย ปลาพวกน้ำ พี่น้อง บางคนก็ถามว่า ผักนางผักกูดอันได้แสบกูกัน แต่แต่ผู้มักพี่น้อง ผักกูดก็เป็นแสบไปจังหนึ่ง ผักน้ำก็แสบไปอีกจังหนึ่ง แต่คนละแบบพี่น้องรสชาติคนละรสชาติ ผักกูดจะเป็นผักมือมือพี่น้องคือผักปังเท่านี้นะ นี่ ผักน้ำจะเป็น ธรรมศาสตร์พื้นบ้านเฮา แสบอยู่ แต่ทั้งสองอย่างเลยพี่น้อง โอ้ยายตกน้ำ ตกน้ำอีกแล้วยาย มองแล้วมองก็โล้มโลมพี่น้องพี่ของเขา ตกน้ำก็ปะเนี่ยโอ้นั่นตกอีกแล้ว พี่น้องก็ตกอีกแล้ว นั่นไง เกือบ บุดก็ถอดขึ้นมาได้ขาตกน้ำอย่างโทรศัพท์เปียก พอถือโทรศัพท์น้ำ ถ่ายไปน้ำเก็บพักน้ำไปพักน้ำไปน้ำ ออนไลน์หยอดวาง เก็บเอาเก็บเอาพี่น้อง อ่อน แดดพี่น้องแดด แดดร้อนแฮง ไปในป่าก่อน น้ำมาใส่กระเป๋าก่อน หลายอยู่พี่น้องนี่ กระเป๋าเกือบเต็มกระเป๋าเลย อืม ในกระเป๋านี่ ใส่จังสี นี่ ผักหนาม พี่น้อง เก็บต่อไปอีกก่อน เก็บผักกูดผักหนามมาแล้วนี่พี่น้อง สังเกตด้วยพี่น้องนี่ บางคนก็เอิ้นผักกูดขาวยายถึงเอิ้นผักกูดเขียวนี่ตัวนี้ ตรงนี้นี่ กูดเขียวตัวนี้ยอดแดงต่างกันคนละพันธุ์พี่น้องแต่อยู่ไกลกันนั่นล่ะแต่ก็แซ่บรสชาติคือกันพี่น้องตัวนี้ผักหนาม บางคนก็มักผักหนามบางคนก็มักผักกูด ยายว่าแซ่บทั้งสองอย่าง ผักกูดจะเป็นสีเหมือกๆพี่น้อง เป็นผักเหมือกผักมีวิตามินเพิ่นว่าผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า อยู่ในป่ามันอยู่ในห้องคันชาวบ้านลางคนก็เอิ้นสิผักมันอยู่ในห้วยนะพี่น้องมีน้ำยายมันยังตกน้ำเลยมื้อนี้ มันเลิกอยู่เพียง กลางขาเพียงหัวเข่าล่ะพี่น้องเลยเกือบวุดไป เป็นขี้ตมพี่น้องเป็นอยู่ในค่ำ เป็นเครือตัวนี้ ผักน่ะผักกูดสิเป็นเครือนี่นี่ผักกูดแดงนี่ ต่างกันพี่น้องสังเกตมันก็แซ่บคือกันล่ะพี่น้องรสชาติแต่ผักกูดแดงนี่สิเป็นบานออกมาเลยพี่น้องจุ่มก็จุ่มบ่งามนี่ งองๆบ่งามคือผักกูดขาวเด้ ขาวสิงองหลายกว่านี่ บางคนก็เอิ้นผักกูดเขียวลางคนก็เอิ้นผักกูดขาวพี่น้องนี่ ยายว่าผักกูดเขียวล่ะนี่เขียวกับแดงพี่น้อง นี่ผักกูดผักหนามนี่ อยู่แคมกันบริเวณกัน ป่ากว้างอยู่พี่น้อง ผักป่าผักหนามนี่ใหญ่อยู่แต่บ่ฮู้ว่าจักไร่ ต้นผักกูดนี่ประมาณ สี่ห้าไร่นี่พี่น้อง อืมสังเกตเอา มีแมงวันมาต้อง ผักผอมนี่ กูดผักหนามพี่น้องเบิ่งเด้อเป็นตาแซ่บพี่น้องผักไร้สารพิษ กินมีประโยชน์บ่ได้ซื้อเขานี่บ่ได้เสียเงินพอบาทนี่ไปเก็บเอาเองนี่ พี่น้อง ส่ำนี้ก่อนเด้อ